สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 9 มกราคม 66 นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 9 กันนะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 6 กันก่อนนะครับ เด่นลาวพัฒนาสุดหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 2 และก็3นะครับฟันไปที่2นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ8 1 6 5 8นะครับในส่วนของเด่น2ตัวก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่6หลักหน่วยบนนะครับก็มา แค่ตัวเดียวนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ตัวเจาะนะครับ2426นะครับที่ให้เน้น26ไปนะครับพลาดไปแต้มเดียวนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ในงวดที่แล้วมั่นใจว่า2จะมานะครับคู่กับ6นะครับ แต่กลายเป็น1มาแทนนะครับ ก็เด่น2ตัวถือว่าหลุดนะครับแต่ว่าเด่น3ตัวนะครับ ก็ยังมาเช่นเดิมยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่4และก็1นะครับฟันไปที่4นะครับผลนะครับ8 1 6 5 8นะครับก็เข้ามาที่1รูด1นะครับวิ่งรูด1หลัก10บนนะครับมาตัวรองนะครับตัวเน้นที่ผมเน้นไว้ให้ไม่มานะครับ ก็มาแค่ตัวรองนะครับก็ถือว่า ทั้ง2สูตรนะครับสูตรหลักหลุดแต่สูตรใหม่นะครับมาที่วิ่งรูด1บนนะครับก็ถือว่ายังมานะครับถึงแม้ว่าจะมาเป็นตัวรองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเด่น2ตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับตัวเน้นตัวฟันนะครับ ตัวที่ชนหลายๆสูตรอาจจะไม่มานะครับมาเป็นตัวรองแทนนะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่ 9 กันเลยนะครับก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางนะครับ แนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เด่น2ตัวนะครับของสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวสูตรหลักนะครับผมคำนวณได้ที่0และก็1นะครับ ผมฟันไปให้ที่0นะครับ ชุดคู่0นะครับก็จะได้ที่0 1 0 3 0 6 0 7และก็09นะครับ คู่1เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น1 1 1 3 1 6 1 7และก็19นะครับ ชุด3ตัวนะครับ9 0 6 3 0 9 และก็0 0 6 นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณที่6 2 และก็9นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปที่06และก็09คู่1ก็จะเป็น16และก็19นะครับเน้นให้ไว้4ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปที่906นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ0และก็1นะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับ629นะครับไม่ชนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆระวังไว้นะครับเด่น2ตัว นะครับอาจจะมาคู่กับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ถ้าไม่ชนกันแบบนี้โอกาสที่จะมาคู่กันนะครับ มีเยอะนะครับมีโอกาสมาเป็นคู่กันนะครับอาจจะเป็น06 02 แล้วก็09นะครับ แล้วก็16 12 แล้วก็19นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับเน้นไปที่ผมชอบนะครับส่วนตัว ชอบไปที่06แล้วก็09นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบที่0ตามตัวฟันนะครับ แล้วก็ชุด2ตัวนะครับ06 09นะครับส่วนตัวนะครับลึกๆนะครับ ในแนวทางวันที่9นะครับส่วนตัวตัวเด่นนะครับผมชอบไปที่0มากเป็นพิเศษนะครับ ตัวรองก็จะเป็นที่1นะครับแต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่น2ตัวนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง0และก็1นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบตามสูตรฟันไว้ให้อาจจะชอบไปที่1นะครับก็นำ1ไปใช้ได้นะครับ2ตัวนะครับ0609นะครับชอบ2ชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดรองจะเป็น16แล้วก็19นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับก็ชอบตามสูตรเน้นไว้ให้เลยนะครับ906นะครับ อย่างที่บอกนะครับส่วนตัวนะครับคิดว่า เด่น2ตัวน่าจะมาคู่กับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับสูตรหลักนะครับสรุปสั้นๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ วิ่งรูด0นะครับรอง1นะครับแล้วก็เจาะ2ตัวนะครับ06 09นะครับเน้นไปที่06 09นะครับ รองไปที่16แล้วก็19นะครับ ชุด3ตัวเน้นไปที่906ตามสูตรฝัดนะครับ ถ้าเด่น3ตัวนะครับส่วนตัวก็ชอบไปที่6และก็9นะครับเพราะว่า มา อยู่ที่คู่2ตัวตัวเน้นด้วยนะครับ คิดว่าเด่น3ตัวมา1 2ตัวยังไงก็ต้องมีติดเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวลึกๆนะครับชอบไปที่6นะครับ และก็รอง9นะครับส่วน2นะครับอาจจะชอบน้อยที่สุดนะครับแต่ก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันแต่ส่วนตัวชอบไปที่6กับ9นะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ต่อกันที่ลาวนาสูตรใหม่นะครับ คำนวณได้ที่3และก็4นะครับผมฟันให้ไปที่3นะครับสำหรับ เด่น2ตัวลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับนำ2สูตรเด่น2สูตรมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ที่0 1 3 0 1 4แล้วก็0 3 4 1 3 4นะครับได้ที่4ชุดเช่นเดิมนะครับ คู่2ตัวนะครับก็จะได้ที่0 3 0 4 1 3และก็14นะครับ ชุดคู่เน้นนะครับของชุดคู่จับวิน2สูตรนะครับ เน้นไปที่0 3 4 0 3และก็04นะครับ ให้ไว้3ชุดเช่นเดิมนะครับ0 3 4นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ส่วนตัวนะครับ อาจจะมาคู่กับเด่น3ตัวนะครับ หรือไม่อาจจะมาเป็น ชุด3ตัวในนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับในแนวทางที่9นะครับอาจ จะจับยากหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ชนกันเลยนะครับทั้งเด่น3ตัวแล้วก็เด่นสูตรหลักแล้วก็เด่นสูตรใหม่นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมาอย่างละตัวนะครับ หรืออาจจะมาคู่นี้นะครับหรืออาจจะมาคู่นี้นะครับ สำหรับ3และก็4นะครับ เด่น2ตัวของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับส่วนตัวนะครับ จริงๆแล้วในหลายๆสูตรนะครับมีทั้ง3และก็4ติดในหลายสูตรนะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ถ้าให้เลือกจริงๆนะครับผมขอเลือกไปที่3ตามสูตรฟันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้ง3ทั้ง4มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ แต่ผมจะเอียงไปที่3มากกว่า4เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้วิ่งรูด3และก็รอง4นะครับ แต่ย้ำเลยนะครับว่า4นะครับมีโอกาสมาใกล้เคียงกับ3นะครับเพราะในหลายสูตรที่ผมมีนะครับ ก็ มี4ติดหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ก็ตามสูตรฟันไว้ให้เลยนะครับ0 3 4 0 3 0 4นะครับ3ชุดนะครับ เพราะส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมนะครับในแนวทางวันที่9นะครับชอบไปที่0นะครับมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นผมก็จะชอบตาม ชุดที่มี0นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบ1นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะเลือก 1 3 1 4 ก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่านะครับแนวทางทั้ง2สูตรนะครับจะเดินต่อนะครับ เมื่อวันที่แล้วนะครับแนวทางของสูตรหลักนะครับอาจจะหลุดไปนะครับแต่สูตรพัฒนาสูตรใหม่ก็ยังมาเป็นวิ่งรูดนะครับวิ่งรูด1บนอยู่นะครับ ก็ถือว่า ยังมีติดนะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นเป็น งวดของวันที่ เป็น งวดที่ต่อนะครับเป็นงวดที่12แล้วกันนะครับหวังว่าทั้ง2สูตรนะครับจะเดิน สูตรหลักนะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับแล้วก็สูตรใหม่นะครับจะเดินต่อเนื่องกันไปนะครับเป็นงวดที่12นะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็ สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับทั้ง2สูตรเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดชอบชุดไหนตัวไหนก็นำไปพิจารณาดูได้เลยนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าแล้วก็ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมแนวทางของทางช่องเราเป็นครั้งแรกครับถ้าแนวทางเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเช่นเดิมนะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 9 มกราคม 66 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวใต้คลิปนะครับผมจะแปะลิงก์เข้ากลุ่มแนวทางหวยหุ้นไว้ให้เช่นเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเข้า เป็นสมาชิกนะครับกลุ่มแนวทางหวยหุ้นนะครับถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าได้เลยนะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดิมนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ชอบคำนวณแล้วก็ ถือว่าเป็นการนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปได้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ